คุณยังไม่ได้รับมัน
ยังไม่ได้รับมัน
สวัสดี
คุณไม่สามารถหนีจาก
ไม่สามารถ ของฉันได้ รับอะไรเหรอ?
ทำไม เอา ATM มาให้เหรอะ
วีเรียบร้อย
แล้วก็
เออ ผีอย่าบักสิจ๊ะ <laughs> ไอ้บักก็ไม่ว่าหรอกเออ
คือเหมือนกับว่าผีตัวเนี้ย ถ้าถ้าโดนเจอตัวก็คือยอมมอบเลยอะ
มาแล้วมันก็ไปยืนอยู่ที่เดิม แล้วกูจะไปทางไหนได้เนี่ย
ต้องอาจจะต้องหาประตูแถวนั้นแล้วรีบเข้าไป
เฮ้ย โอ้ยมึงตามมาข้างหลังแต่เมื่อไหร่เนี่ย